ฝากทุกคนกดติดตามช่อง Ma Fang Si กันด้วยนะ นายตัวร้ายที่รัก ตอนที่ 38 การอบรมดูแลห้องพัก คนก็ดีนะก็แค่เข้มงวดมากเกินไปหน่อย ชุยหังพูดไปตามข้อเท็จจริง เข้มงวดก็เป็นเรื่องธรรมดาคนเป็นทหารจะมามัวพูดล้อเล่นไปวันๆเหมือนพวกเราได้ยังไงหวังเจิ้นเฉียงพูด ชุยหังคิดไปแล้วมันก็มีเหตุผล ไม่สามารถเอามาตรฐานของตัวพวกเขาเองไปเป็นข้อกำหนดเรียกร้องคนที่ต้องดูแลประเทศชาติอย่างพวกเขา เดิมทีคนเป็นทหารก็ดูศักดิ์สิทธิ์น่าเกรงขามจะให้พวกเขามาทำหน้าทะเลนหรือว่าวางท่าทีเรียบง่ายแบบนั้นก็ดูไร้สาระไปหน่อย ชุยหังห้ามตัวเองไม่ให้กดส่งข้อความรายงานผลจากการหุนหันพลันแล่นในวันนี้ไปให้หลิวเฮ่อแต่โพสต์ข้อความลงในโมเมนต์กลุ่มเพื่อนแทนก่อนจะเปิดเป็นเสียงเงียบตั้งนาฬิกาปลุกและเข้านอน ตอนที่ลืมตาตื่นขึ้นในวันต่อมาท้องฟ้าสว่างมากแล้วหน้าต่างถูกเปิดไว้ตลอดทั้งคืนสายลมพัดโชยมากระทบทำให้ร่างกายรู้สึกสบายไม่น้อยจนแทบไม่อยากจะขยับ แต่ว่าคนอื่นลุกกันหมดแล้วแถมยังพับผ้าห่มเรียบร้อยแล้วด้วยชุยหังนึกขึ้นได้ว่าวันนี้เหมือนจะมีการฝึกอบรมการจัดระเบียบภายในห้องพักคิดอยู่พักหนึ่งแล้วใครสนกันขอแค่ไม่ใช่การยืนระเบียบก็ดีแล้ว ขาของเขาตอนนี้จนแทบจะไม่เป็นขาเดิมของเขาแล้ว ภายใต้การเอาแต่เร่งไม่ยอมหยุดของเจ้าหลินในที่สุดชุยหังก็ยอมลุกขึ้นจากนั้นก็ไปล้างหน้าแปรงฟันแล้วมาพับผ้าห่ม พวกเราเอาพวกเสื้อผ้าใส่เข้าไว้ในตู้แล้วล็อกไว้เถอะเจ้าหลินพูด แบบนี้ก็จะทำให้ห้องดูเป็นระเบียบขึ้นเยอะ เสื้อตัวนั้นของหลูจื้อตักจนแห้งสนิทแล้วชุยหังกำลังพิจารณาว่าจะเก็บมันเข้าไว้ในตู้ของตัวเองหรือว่าจะรอตอนที่หลูจื้อมาถึงแล้วเอาคืนให้เขาไปเลยอ คิดไปคิดมาเขาก็พับเสื้อเรียบร้อยแล้วเอาวางไว้ในถุงจากนั้นก็ห้อยไว้ตรงหัวเตียงของตัวเอง เร็วเข้ารีบเก็บหน่อยเจ้าหลินที่เห็นว่าห้องพักยังมีสภาพที่ไม่ค่อยน่าพอใจพูดขึ้น ทุกคนรีบเร่งมือเร่งเท้าเก็บกวาดกันเป็นพันวันอยู่สักพักพวกเขาก็เปิดประตูออกก็ได้ยินแต่เสียงของห้องอื่นๆที่กำลังยุ่งทำงานอยู่เหมือนกัน ในที่สุดพวกเขาก็เห็นว่าห้องพักมีสภาพที่ค่อนข้างน่าพึงพอใจมากแล้วแต่ว่าไม่กล้านั่งลงบนเตียงเพราะกลัวว่าจะทำเตียงยับอีก เวลาประมาณ 8 โมงตรงหลูจื้อนำคณะครูฝึกของแต่ละห้องมาถึงตึก6เก่าแก่แล้ว แน่นอนว่าหัวหน้าห้องพักของทุกห้องต้องยืนรออยู่หน้าประตูห้องพักของตัวเองเดิมทีเจ้าหลินก็ผอมมากอยู่แล้วพอยืนอยู่ตรงนั้นแล้วยิ่งทำให้รู้สึกเหมือนเป็นเสาไม้ราวไม่มีผิด คนที่เหลือต่างก็พากันยืนรอประจำที่อยู่ข้างๆเตียงของตัวเองรอให้ครูฝึกเข้ามายังดีที่หลูจื้อไม่ได้ตรงมาที่ห้องพักของพวกเขาโดยตรงแต่แวะเข้าไปที่ห้อง 427 ก่อน ตอนที่ครูฝึกยังมาไม่ถึงพวกชุยหังก็พากันรีบมองสำรวจดูว่ามีมุมไหนในห้องพักที่ลืมดูไปหรือเปล่า จากนั้นก็พากันเอาอุปกรณ์อาบน้ำวางไว้ในกะละมังใหม่แล้วสอดวางไว้ใต้เตียงนอนตรงที่มีไว้สำหรับวางกะละมังโดยเฉพาะ ส่วนผ้าห่มต่อให้พวกเขาพยายามมากแค่ไหนก็ไม่สามารถจะพับให้มันเหมือนก้อนเต้าหู้ได้วางไว้แบบนั้นชั่วคราวไปก่อนก็แล้วกันยังไงซะพอครูฝึกมาถึงก็ต้องปูทำใหม่อยู่ดี เดิมทีคิดว่าห้อง3ของพวกเขาที่มีเตียงกว่า18เตียงอย่างน้อยต้องใช้เวลากว่าครึ่งชั่วโมงกว่าจะทำเสร็จคงอีกสักพักกว่าหลูจื้อจะมาชุยหังยืนอยู่ข้างเตียงจนรู้สึกเหนื่อยนี่มันไม่ใช่การย้ายที่ยืนระเบียบหรอ เขายังคิดอีกว่าจะถอดรองเท้าออกแล้วนอนผ่อนคลายก่อนสักหน่อย แต่พอเห็นว่าทุกคนยังคงยืนตามระเบียบอยู่แบบนั้นเขาก็ไม่ได้ทำการเคลื่อนไหวใดๆแต่เพราะรู้สึกปวดเอวนิดหน่อยเขาจึงแอบเอนเอนพิงไปข้างหลังเล็กน้อยให้หัวพิงแนบไว้กับราวขอบเตียงนอน คิดไม่ถึงว่าหัวของเขาเพิ่งจะพิงเข้ากับเตียงจู่ๆทางด้านเจ้าหลินก็ส่งเสียงตะโกนออกมาครูฝึกสวัสดีครับ ชุยหังที่ได้ยินแบบนั้นก็รีบลุกขึ้นยืนดีๆท่าทางเหมือนกับเด็กที่แอบกินของในบ้านแล้วพ่อแม่กลับมากระทันหันยังไงอย่างนั้น ทุกคนพากันกลั้นขำเอาไว้แทบไม่ไหวชุยหังกลับได้แต่ยืนอัดอั้นตันใจอยู่ข้างๆเตียงของตัวเอง ไม่นานหลูจื้อก็เดินเข้ามาจากด้านนอกอย่างรวดเร็วเห็นใบหน้าที่พยายามกลั้นขำของ 3-4 คนกับชุยหังที่ใบหน้าแดงเล็กน้อยก็ไม่ได้ถามว่าเกิดเรื่องอะไรขึ้น แต่เดินพุ่งตรงมาทางเขาทันที ช่องมาแฟง SI ตอนที่39ก้อนเต้าหู้ ผ้าห่มผืนนี้พับได้แย่มากเลย เอาผืนนี้แล้วกันเขาชี้นิ้วไปที่ผ้าห่มของชุยหัง ชุยหังไม่ได้สนใจว่าเขากำลังพูดเยาะเย้ยตัวเองอยู่หรือเปล่าก็ไม่ใช่ว่าไม่เคยถูกเขาเยาะเย้ยมาก่อน ชุยหังยืนอยู่อีกด้านและคอยดูอยู่ว่าเขาจะทำอะไรต่ออีกหรือเปล่า ยืนนิ่งอยู่ทำไมเล่าผ้าห่มของใครก็ถือมาสิหลูจื้อเห็นว่าไม่มีใครกระดุกกระดิกเลยสักคนจึงพูดขึ้นมาอีกประโยค ชุยหังไม่มีทางเลือกทำได้แค่เอื้อมมือออกไปพลางเขย่งเท้าหยิบเอาผ้าห่มลงมาอย่างยากลำบากหลูจื้อเอาผ้าผืนนั้นวางลงบนเตียงของถังเฉิงจากนั้นมองมาทางชุยหังก่อนจะมองไปรอบๆแล้วพูดว่าฉันจะทำให้ดูแค่รอบเดียวเท่านั้นพวกนายทุกคนดูให้ดีนะ มิน่าล่ะถึงได้มาเร็วขนาดนี้ที่แท้ไม่ใช่ว่าจะสอนทุกคนคนละรอบทุกห้องแต่ว่าจะสอนทุกคนพร้อมกันแค่รอบเดียวเท่านั้น ดูจากความเร็วในการคลี่ผ้าห่มออกของเขาชุยหังก็แอบคิดในใจว่ายังดีที่เพิ่งห่มได้แค่ไม่กี่วันก็เลยยังไม่มีกลิ่นแปลกๆอะไรออกมา จากนั้นหลูจื้อก็เริ่มลงมือพับผ้าห่มด้วยความรวดเร็วเขาใช้มือตัดผ้าห่มไปมาในตอนที่เขาพับผ้าห่มเสร็จเรียบร้อยมันก็กลายเป็นก้อนเต้าหู้ที่ได้มาตรฐานไปแล้วเรียบร้อย ผ้าห่มก่อนหน้านี้ช่างไม่เป็นประสาเลยจริงๆเขาไม่ลืมที่จะพูดขวัดทิ้งท้าย ไม่ประสาน้องแกสิชุยหังอยากจะพูดออกมาแต่ก็ทำได้แค่กลั้นไว้เท่านั้น หลูจื้อก้มดูใต้เตียงของถังเฉิงกับชุยหัง ก่อนจะลากเอารองเท้าแตะกับกะละมังใส่น้ำออกมาแล้วพูดว่าใต้เตียงไม่อนุญาตให้วางรองเท้าแตะเกิน2คู่ ข้าวของที่อยู่ในกะละมังต้องวางให้เป็นระเบียบ แล้วก็ผ้าขนหนูผืนนี้ ชุยหังมองดูก็เห็นว่าผ้าขนหนูของเขาพับวางข้างในนั้นอย่างเป็นระเบียบแล้วแต่หลูจื้อกลับหยิบมันออกมาก่อนจะเทข้าวของที่อยู่ข้างในนั้นลงบนเตียงของถังเฉิง ถังเฉิงขมวดคิ้วไม่ง่ายเลยกว่าเขาจะปูผ้าปูที่นอนได้ตึงขนาดนี้แล้วตอนนี้บนนั้นกลับเต็มไปด้วยข้าวของอะไรก็ไม่รู้ ด้านชุยหังก็มึนไปแล้วตอนนี้นี่มันหมายความว่ายังไงยังดีนะที่ในกะละมังไม่มีน้ำไม่อย่างนั้นวันนี้ทั้งเชิงก็คงไม่ต้องนอนกันพอดี จากนั้นหลูจื้อก็หยิบเอาอุปกรณ์อาบน้ำของชุยหังออกมาทีละชิ้นๆพลางพูดว่าอุปกรณ์แปรงฟันสบู่สองอย่างนี้ให้วางในกะละมังได้ ส่วนของอย่างอื่นให้วางไว้ในตู้ของตัวเอง ผ้าขนหนูที่เปียกวางกางไว้บนขอบกะละมังโดยให้เห็นเป็นเส้นเดียว พูดจบเขาก็ยื่นครีมอาบน้ำกับผ้าถูตัวให้ชุยหังแล้วให้เขาเอาไปเก็บล็อกไว้ให้เรียบร้อย ขายหน้าจริงๆชุยหังคิดว่าทั้งๆที่คนอื่นเขาก็วางแบบนี้กันแล้วทำไมต้องพุ่งเป้ามาที่เขาด้วยประสาทจริงๆเลย แต่ว่าเขาก็เอาของไปใส่ตู้ล็อกไว้อย่างเชื่อฟัง จากนั้นก็ทำตามที่เขาบอกโดยถือผ้าขนหนูตรงไปที่ห้องน้ำและทำให้มันเปียกจากนั้นก็มองเขาเอาผ้าขนหนูวางไว้บนขอบกะละมังแล้วใช้มือกดให้มันเป็นเส้นเดียวแล้วยัดมันกลับเข้าไปใต้เตียงใหม่ ดูเข้าใจหรือยังจู่ๆเขาก็ถามเสียงดังขึ้นมาจนทำให้ชุยหังตกใจ เข้าใจแล้วครับทุกคนตอบออกมาเป็นเสียงเดียวกันใครจะกล้าตอบว่าไม่เข้าใจละรนหาที่ตายหรอ จากนั้นหลูจื้อก็เหลือบสายตามองมาทางชุยหังก่อนจะหมุนตัวแล้วเอื้อมมือออกไปคลี่ผ้าห่มของชุยหังออกแล้วโยนขึ้นไปบนเตียงก่อนจะหันมาพูดกับพวกเขาว่าดูเข้าใจแล้วก็เริ่มลงมือฝึกได้ อีกครึ่งชั่วโมงจะมาตรวจถ้าทำไม่สำเร็จข้าวเที่ยงไม่ต้องกิน พูดจบหลูจื้อก็เดินหมุนตัวออกไปห้องพักถัดไปทันที ชุยหังยังคิดว่ามันจะไปยากอะไรดูถูกพวกเขาเกินไปแล้วให้เวลาตั้งครึ่งชั่วโมงจะใช้อะไรเยอะขนาดนั้นล่ะ ไม่ใช่แค่เขาที่คิดแบบนี้ดูจากสีหน้าของคนอื่นๆก็เหมือนจะคิดแบบนี้เช่นกัน แต่ว่าพอถึงตอนที่ตัวเองลงมือทำจริงๆชุยหังถึงกับโง่ไปเลยทำไมตอนที่ผ้าห่มอยู่ในมือของหลูจื้อมันถึงได้เชื่อฟังนัก แต่พอมาอยู่ในมือตัวเองแล้วทำไมถึงทำไม่ได้สักที